แจ้งข่าวเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 เช้านี้มีข่าวสารมาอัปเดตกันครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้ข่าวเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 เรามาติดตามข่าวสารกันนะครับประเด็นแรกท่านผู้ชมก็คือโครงการคนละครึ่งที่สมัครใหม่นะครับใครที่สมัครใหม่หรือว่าใครที่กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วที่แอปเป๋าตังท่านต้องรีบใช้จ่ายอย่างน้อย1ครั้งภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 นี้นะครับมิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับผมโดยก็เข้าไปที่เมนู G Wallet นะครับเติมเงินที่เมนูนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้จ่ายที่เมนูคนละครึ่งนะครับอย่างน้อย1ครั้งภายใน 28 กุมภาพันธ์ 65 มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะครับผมประเด็นต่อมาก็คือตอนนี้โครงการคนละครึ่งนั้นยังมีวงเงินเท่าเดิมนะครับก็คือ 1,200 บาทยังไม่มีการปรับเพิ่มวงเงินเป็น 1,500 บาทนะครับต้องคอยติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมปัจจุบันนะครับโครงการที่มีการเยียวยาช่วยเหลือกันในช่วงนี้นะครับช่วง 3 เดือนก็คือตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 65 นั้นมี 3 โครงการด้วยกันท่านผู้ชมประชาชนสามารถเลือกได้เพียง 1 โครงการเท่านั้นนะครับคือครับ1ใน3นะครับ1คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ2คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรประชาชนที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษแล้วก็3คือโครงการคนละครึ่งเฟส4ครับที่ใครก็จะรับเพียง1โครงการเท่านั้นจาก3โครงการนี้ในช่วงการเยียวยา3เดือนนี้นะครับก็คือ กุมภาพันธ์จนถึง30 เมษายน 65 ครับผมประเด็นต่อมาเป็นการแจ้งข่าวปลอมกันนะครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมธกส.นะครับมีการแจ้งเตือนข่าวปลอมว่าถ้ามี SMS ข้อความส่งไปที่มือถือของท่านว่ามีการ ให้เงินกู้หรือว่าหลอกให้เงินต่างๆอย่ากดลิงก์นะครับของธกส.ตรงนั้นนะครับอาจเป็นลิงก์ปลอมท่านผู้ชมอย่ากดลิงก์หรือว่าให้ข้อมูลในลิงก์นั้นนะครับให้ข้อมูลส่วนตัวของท่านในลิงก์เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าเป็นข่าวปลอมธกส.แจ้งมาแล้วนะครับรวมถึงข่าวปลอมเราชนะแจกเงินนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวปลอมเช่นเดียวกันนะครับอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดท่านผู้ชมแล้วก็อย่าหลงเชื่อให้ข้อมูลด้วยนะครับผมปัจจุบันยังมีเพียง3โครงการที่เราได้กล่าวไปแค่นั้นนะครับผมท่านผู้ชมครับประเด็นต่อมาคือข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับมีการประกาศประกันราคารายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่19แล้วท่านผู้ชมงวดที่19แล้วนะครับสำหรับท่านที่แจ้งปลูกเก็บเกี่ยวไว้นะครับสำหรับท่านที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวไว้ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่17กุมภาพันธ์65ก็มีการประกาศประกันราคาข้าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสุดท้ายท่านผู้ชมก็มีการประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงอากาศแปรปรวนนะครับตอนนี้ก็เป็นฉบับที่7แล้วนะครับลงวันที่21กุมภาพันธ์65มีใจความว่าดังนี้นะครับผม ประกาศฉบับที่ 7 ลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 65 คือมีผลกระทบถึงวันนี้นะครับซึ่งก็จะมีผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ครับ อีกทั้งโดยมีอุณหภูมิจะลดลงนะครับผมอุณหภูมิจะลดลงในภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสครับขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็ระวังอันตรายจาก ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพื้นที่ของท่านสภาพอากาศเป็นอย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันใต้คลิปด้วยนะครับผมเพื่ออัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันที่ใต้คลิปนะครับโอเคท่านผู้ชมก็ฝากกันสำหรับเช้าวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 65 สำหรับข่าวสารดีๆจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมหากมีความคืบหน้าของข่าวสารอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับโอเคท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สู้ๆกันในวันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ